นี่คนหลงตัวเอง ได้ข่าวว่าอยากมีบทอย่างนั้นเหรอ วันนี้สนใจออกกล้องกับฉันไหม ไม่เห็นแกมาสักพักแล้ว
ฉันบอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าฉันไม่ได้หลงตัวเอง แล้วก็ฉันไม่ได้อยากจะมีบทด้วย
ถ้าแกยืนยันว่าแกไม่อยากมีบทแล้วล่ะก็
ก็ไม่ต้องมีบทมาต่อไปเนี่ยละ
อุตส่าห์มาชวนออกกล้อง ไอ้คนไม่มีเพื่อนคบ
ฉันมีเพื่อนเยอะจะตาย
ใช่ มีเพื่อนเยอะแล้วตายหมดเลย
คลิปนี้มีคำหยาบนะครับสำหรับใครที่รับไม่ได้ก็ไม่ต้องดูนะครับไปดูคลิปอื่นนะฮะ คลิปอื่นก็หยาบนี่หว่า
และเผื่อทุกคนไม่รู้นะครับ เรามี Discord ด้วยนะครับ เข้ามานั่งคุยกันได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ทุกคลิปเลยไปกดกันด้วย
อย่าใส่ใจเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้คนหลงตัวเองคือมันจะมาถามว่าวันวาเลนไทน์ปีที่แล้วอ่ะได้ช็อกโกแลตกี่แท่ง เป็นไรไว้สัตว์ ว่าไงครับได้ช็อกโกแลตกี่แท่ง หลับร้อยสัตว์ ฮะ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายละ ถึงว่าทำไมแดกข้าวคนเดียวพูดไม่รู้เรื่องนี่เองมันใจที่ไหนเล่าที่เขามานั่งกินข้าวอย่างโดดเดี่ยวก็เพราะว่าเขาต้องใช้สมาธิในการกินข้าวยังไงล่ะเลิกมาว่าเขาโดดเดี่ยวได้แล้ว
ฮะ ฉันน่ะไม่เคยโดดเดี่ยวสักครั้งเลยนะ แม้ว่าเขาเป็นข้าคนเดียวแต่เขาก็มีความสุขเลยนะ
สรุปแกได้ช็อกโกแลตกี่แท่ง
ฉันได้มาทั้งหมด31แท่ง
ช็อกโกแลต31แท่งเลยเหรอ
ไอ้หัวสนามหญ้าไอ้คนไม่มีเพื่อนคบมันได้เยอะกว่าลูกมึงอีกเนี่ยแล้วมึงจะมาแหกปากใส่กูทำไมไอ้หัวปลาหมึก
พวกแกอย่าทะเลาะกันเลย ฉันเข้าใจความรู้สึกพวกแกนะ ถึงฉันจะได้มาเยอะก็จริง แต่คนที่ฉันอยากได้ เขาไม่ได้ให้ฉันนะปีที่แล้ว เพราะงั้นปีนี้ให้ฉันด้วยล่ะอีผี
ฮะ
อย่ามาจีบกันนะโว้ย
แล้วทำไมถึงจะได้ช็อกโกแลตเยอะๆแบบแก
แกต้องเกิดมาหน้าตาดีเหมือนฉัน
อ๋อ แค่หน้าตาดีก็ได้แล้วเนาะ
นี่กูต้องตายแล้วเกิดใหม่สินะไร้ประโยชน์ชิบหายเลยคนไม่มีเพื่อน พูดแบบนั้นให้คนหลงตัวเองก็เสียใจแย่สิขอโทษนะครับเป็นคนหลงตัวเอง รอกันสิหัวปลาหมึก
Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody.
ฉันไม่ได้ตัวคนเดียวซะหน่อย แม้ว่าเขาเป็นข้าคนเดียวแต่เขาก็มีความสุขเลยนะ เหงาจังเลย อย่าลืมกดซับกันด้วยล่ะ